สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ Wansugar Love Chinese Novel and Series ค่ะ <laughs> วันนี้ก็ยังเสียงแหบอยู่นิดๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังพูดได้ค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ ป่วนรักวิวาห์ว้าวุ่นตอนที่ 33 แล้วนะคะ เรื่องนี้มีแค่ 40 ตอนใกล้จะจบแล้วล่ะค่ะ เมื่อหลีเวยนางเอกของพวกเรานะคะ กลับมาที่ชินฉวนเนี่ยก็บอกสาวๆเรื่องที่จะเปิดร้านสาขาทั่วทุกมุมเมืองของทั้ง9ดินแดน แต่นางก็คิดว่าไอ้กำลังพลนะคงไม่พอ จึงคิดจะจ้างพ่อครัวเพิ่ม พ่อครัวในร้านที่ชำนาญแล้วก็จะส่งไปจัดการร้านค้าใหม่ ส่วนร้านหลักของเราก็จะจ้างพ่อครัวใหม่มาแทนตงไหถังถึงกับอึ้งในความคิดของนาง ถามไปว่านี่เจ้าคือหลี่เว่ยหรือหยวนอิงกันแน่ หลี่เว่ยพอได้ยินดังนั้นก็คิดถึงหยวนอิงขึ้นมาทันที ตอนนั้นท่านโจก็นำจดหมายของหยวนอิงเข้ามาให้ หลี่เว่ยดีใจมากก็รีบเปิดอ่านทันที ข้อความในนั้นบอกว่านางได้เข้าท้องพระโรงแล้ว ดูแลฝ่ายทะเบียนราษฎร์อย่างเป็นทางการแล้ว ส่วนอีกฉบับเป็นจดหมายจากซั่งกวนพอสาวๆเห็นลายมือของซั่งกวนก็หัวเราะชอบใจที่ลายมือของนางนั้นไม่พัฒนาเหมือนเดิมเลย ข้อความในนั้นบอกว่านางเจอกับพี่ห้าแล้ว ทั้งคู่ออกไปท่องยุทธภพด้วยกันไหถังแสดงความยินดีออกมาทันที แล้วถามว่าตกลงองค์ชายห้างอซ่างกวนได้สำเร็จไหม หลี่เว่ยจึงบอกว่าเรื่องนี้คงต้องขึ้นอยู่กับดวงของเขาแล้วล่ะ ทางด้านซ่างกวนพอตื่นเช้าโผล่หน้าออกมาจากกระโจม องค์ชายห้าก็เริ่มเอาใจนางสารพัด ไม่ว่าจะยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ย่างข้าวโพดเป็นอาหารเช้าไว้รอ หรือแม้แต่จะเก็บของ เขาก็กุลีกูจอรีบเก็บให้ แต่เขากลับทำไม่ได้เรื่องสักอย่างย่างข้าวโพดก็ไม่เกรียม ทำของที่เก็บร่วงแล้วร่วงอีก จนนางต้องจัดการเองเขายังอวดดีว่าในชินฉวนเขาชนะเลิศ ทักษะก้าวห่วงปริศนาเชียวนะ นางจึงถามไปว่ามีแต่ท่านเท่านั้นใช่ไหมที่ลงแข่ง <laughs> เขาก็บอกว่าไม่หรอก ยังมีเจ้า11อีกคน ทำเอานางถึงกับส่ายหน้าอย่างระอา แล้วก็บอกให้เขาน่ะไปซะ แต่เขาก็ยืนยันว่าแม้เขาจะทำอะไรไม่เป็น แต่เขาก็จะพยายามทำต่อไปให้ได้ แล้วก็ยังคุยว่าก่อนมานี่ เขาจำแผนที่ทั้ง9ดินแดนได้หมดแล้ว นางทำหน้าเหมือนจะไม่ค่อยเชื่อ แต่ก็ถามไปว่า งั้นถ้าจะไปซางฉวนต้องเดินทางอย่างไร เขาจึงจัดแจงบอกอย่างคนที่ชำนาญว่าต้องผ่านไปทางตำบลไหนบ้าง ไปทางทิศไหนเมื่อทั้งสองไปตามทางที่เขาบอก ก็ปรากฏว่าที่สุดแล้วกลับเป็นทางตัน ไม่มีทางไปต่อไป แต่เขาก็อ้างว่าเขาพามาดูทิวทัศน์ที่สวยงามราวกับภาพวาดต่างหากล่ะ แล้วก็บอกให้นางลองฟังเสียงนกร้องและกลิ่นดอกไม้หอมนี่สิ พอพูดจบเสียงที่ได้ยินก็มีเพียงแค่เสียงอีการ้องอย่างวังเวง พร้อมกับทิวทัศน์ต้นไม้ ใบหญ้า แห้งแล้งรก <laughs> ถนนหนทางก็รกร้าง สร้างกวนหัวเสียมาก บอกเขาว่าเราควรจะแยกกันตั้งแต่แรกจะดีกว่า เจ้าทำให้ข้าเสียเวลาท่องยุทธภพ ว่าแล้วก็จูงม้ากลับทางเดิมอย่างหงุดหงิด ภาพตัดไปที่ชินชวน ตอนนี้พวกหลีเหวยยังง่วนอยู่กับการหาพ่อครัวคนใหม่ มาประจำที่ร้านหลัก พ่อครัวที่มีรายชื่อส่งเข้ามาก็ล้วนเชื่อใจไม่ได้ โดยเฉพาะองค์ชายสี่ที่ชินกับการใช้เส้นสาย แนะนำพ่อครัวมาหลายคน แถมยังคิดจะติดสินบนพวกนางให้รับพ่อครัวของเขาอีกด้วย พวกนางคิดว่าต่อให้พวกเขาทำอาหารอร่อยแต่ฉลาดเป็นกรดขนาดนี้ พวกนางก็คงไม่กล้ารับไว้แน่ บางคนถึงกับบอกว่าเป็นญาติห่างๆขององค์ชายสี่ รู้ภูมิหลังพวกนางอย่างชัดเจน พวกนางก็เกรงว่าพวกนั้นจะคิดหลอกใช้หอสุราของนาง สร้างความสัมพันธ์กับดินแดนต่างๆ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ยิ่งจะยุ่งกันใหญ่ตอนที่พวกนางกำลังกุ้มใจอยู่องค์ชายเก้าก็เข้ามาบอกว่าเขาพอจะมีพ่อครัวมาแนะนำ เขาไม่ได้คิดจะใช้เส้นสาย หรือมีเบื้องหลังกับเรื่องนี้ ให้พวกนางลองดูก่อนก็ได้ หากไม่พอใจก็ไม่ต้องรับพ่อครัวที่เขาแนะนำชื่อว่าเซียวหยาง สามารถทำอาหารได้อย่างคล่องแคล่ว หน้าตาก็ถูกใจพวกสาวๆเป็นอย่างยิ่ง อาหารที่ทำก็เป็นอาหารของหลายดินแดน รสชาติอร่อยมาก และยังมีรสเหมือนต้นตำรับของแต่ละดินแดนไม่ผิดเพี้ยน หนำซ้ำยังเป็นคนจี้ฉวน บ้านเดียวกับหลี่เว่ยอีกด้วย พวกนางจึงรีบรับเขาไว้ทำงานทันทีและยิ่งเขาเป็นสหายขององค์ชายเก้าด้วย พวกสาวๆจึงสนิทสนมกับเขาอย่างรวดเร็ว ค่ำวันนั้นฟางหรูมาหาห้าวเจียที่แผงขายของอีกครั้ง นางมาก็เพื่อจะบอกว่านางจะกลับไต้ฉวนแล้ว ห้าวเจียห่วงว่าทางบ้านของนางจะไม่ยินดี จึงเสนอว่าหากนางไม่รังเกียจ หอสตรีของพวกนางยินดีต้อนรับฟางหรูอย่างเต็มใจ ด้วยความสามารถของฟางหรูคงช่วยงานได้ไม่น้อย แต่ฟางหรูก็ยืนยันที่จะกลับบ้าน เพราะที่บ้านยังมีเหมืองอีกหลายสิบแห่งให้นางต้องกลับไปดูแล และในชินฉวนนี้นางก็ไม่ค่อยคุ้นเคยเลย ที่บ้านของนางมีแต่พี่ชาย หากกลับไปแล้วพวกเขาคิดว่าทรัพย์สินในบ้านควรแบ่งให้เท่าๆกันระหว่างหญิงชายก็คงดี แต่หากไม่คิดเช่นนั้นนางก็จะสั่งสอนให้พวกเขาได้รู้ฤทธิ์เอง ฮาวเจียถึงกับหัวเราะในความเด็ดขาดของนางที่ยังคงเหมือนเดิม ก่อนจะอำลาจากกันฮาวเจียก็บอกฟางหรูให้ดูแลตัวเองด้วยฮาวเจียรู้สึกใจหาย ได้แต่มองฟางหรูที่เดินลับตาออกไป และในคืนนั้นเซียวหยางก็กลับมาที่จวนกับลีเหวยด้วย นางชวนเขาให้มาเอาเห็ดสนที่องค์ชายเก้าโปรด เพราะหาซื้อในตลาดได้ยาก แต่ไม่ว่าเซียวหยางจะหยิบจับอะไร ทั้งพ่อครัวหลิวและผู้ช่วยต่างก็หยิบตัดหน้าไปก่อนทุกครั้ง แล้วก็อ้างเหตุผลต่างๆนานา ที่เขาทำเช่นนี้เพราะคิดว่าในครัวนี้เป็นถิ่นของเขา จะให้คนอื่นเข้ามาเหยียบจมูกไม่ได้เด็ดขาดลีเวยเห็นแล้วก็ตำหนิพวกเขาว่าทำตัวไม่น่ารักกับแขกของนางเลย แต่เซียวหยางก็ไม่ว่าอะไร พอเขารู้ว่านางปลูกสวนผักเองจึงขอไปดูแปลงผักของนาง นางเดินแนะนำเขาให้ดูผักต่างๆที่ปลูก และก็ยังอนุญาตให้เขาเก็บกลับไปทำอาหารให้องค์ชายเก้าอีกด้วยตอนนั้นองค์ชายหกกลับมาพอดี เห็นสองคนนี้สนิทสนมกันเช่นนี้จึงรู้สึกหมั่นไส้ รีบเข้าไปทำตัวขวางคอง ตอนนั้นลีเหวยกับเซียวหยางกำลังคุยกันว่าจะปลูกเก้ากี่ พอซูเซินทำเสียงกระแอมพวกเขาก็หันมาทางองค์ชายหก ลีเหวยรีบแนะนำพ่อครัวคนใหม่ของร้านให้เขาได้รู้จัก องค์ชายหกแม้จะรู้สึกตะขิดตะขวงในใจอยู่แต่ก็ยิ้มทักทายตามมารยาทแล้วเอ่ยว่าเขาบังเอิญได้ยินว่าพวกเจ้าจะปลูกเก้ากี่กันหรือ แต่ที่บ้านเรามีอยู่แล้วนี่นาว่าแล้วก็ชี้มือไปที่กระถางสองใบที่อยู่ติดกันตอนนี้ผลสีแดงออกชูช่อเต็มกระถางน่าดูยิ่งนักแต่ลีเวยกับเซียวหยางก็พูดขึ้นมาพร้อมกันเลยว่านั่นมันพริกขี้หนู ไม่ใช่เก้ากีทำเอาองค์ชายหกก็รีบหุบยิ้มแทบไม่ทันเหล่ตามองซูเซินเพื่อจะหาตัวช่วยสำหรับการหน้าแตกในครั้งนี้ลีเว่ยรู้ว่าองค์ชายหกกลัวจะเสียหน้าจึงรีบแก้ตัวแทนเขาว่าพริกขี้หนูพวกนี้ยังโตไม่เต็มที่ก็ดูเหมือนเก้ากีอยู่มากแยกไม่ออกก็ไม่เป็นไรหรอกท่านไม่เหมือนกับเซียวหยางที่อยู่กับผักทั้งวันนางให้อภัยเขาได้องค์ชายหกพอรู้ตัวว่าหน้าแตกก็รีบเอ่ยขอตัวก่อนอ้างว่ามีงานราชการต้องทำต่ออีกแต่ก่อนไปซูเซินก็กระซิบบอกวี่จ้านให้ช่วยดูแลแทนพวกเขาด้วยวี่จ้านก็พยักหน้ารับคำเมื่อองค์ชายหกไปแล้ววี่จ้านก็ไม่รอช้าเข้าไปแทรกกลางระหว่างลีเวยกับเซียวหยางทันทีไม่ว่าพวกนางจะคุยอะไรกันก็จะคอยกันท่าให้ตลอดเวลาจนเซียวหยางเองก็รู้สึกได้ วันต่อมาองค์ชายหกและองค์ชายสี่ก็นัดพบปะกันที่หอสุรา พวกเขายืนอยู่ชั้นบนมองดูความเรียบร้อยด้านล่าง สิ่งที่เขาคุยกันยังเป็นเรื่องขององค์ชายสี่ที่นัดพบปะผู้คนมากมายมาเลี้ยงอาหาร แต่เมื่อตรวจสอบดูแล้วก็ถือว่ายังอยู่ในระเบียบ แต่องค์ชายสามก็ยังกลัวว่าเขาอาจจะมีแผนการอยู่ เพราะเขาแนะนำคนจากกรมพิธีการหลายคนให้กับหน่วยงานตอนนี้ทุกหน่วยงานมีแต่คนของเขาเต็มไปหมด มีเพียงกรมพลเรือน9ดินแดน หน่วยน้ำหน่วยเกลือของเจ้าเท่านั้นที่ยังไม่แทรกซึมเข้ามา องค์ชายหกจึงเข้าใจว่าพี่รองเนี่ยวางตัวพี่สี่เอาไว้ในกรมพิธีการ ก็เพื่อจะให้เขาดึงตัวบัณฑิตมากมายมาเป็นพวกนี้เองแต่องค์ชายหกก็ยังมั่นใจว่าตราบใดที่เขายังไม่ออกนอกลู่นอกทาง เราก็ควรจะเชื่อใจเขา และในตอนนั้นเององค์ชายหกก็เห็นเซียวหยาง ยกอาหารออกมาข้างนอก เดินป้วนเปี้ยนใกล้หลี่เว่ย จึงทำให้เขารู้สึกหึงหวงขึ้นมาทันที แต่เมื่อนางมองขึ้นมาเขาก็ทำทียิ้มแย้มให้ แต่พอนางหันกลับก็ทำหน้ามุยไม่รับแขกอีกครั้งตงไห่ถังเห็นภาพทุกอย่างจึงเตือนหลี่เหวยว่าบางทีองค์ชายหกอาจหึงก็ได้ทำไมไม่บอกเขาไปเลยว่าเซียวหยางเป็นคนสนิทขององค์ชายเก้าแต่หลี่เหวยก็บอกว่าเขาคงไม่คิดอะไรหรอกมั้ง องค์ชายสามเองก็พอจะเดาออกจึงบอกเขาให้ระวังเรื่องนี้ให้มากๆไว้ยิ่งช่วงนี้ลมแห่งการหย่าร้างพัดพามาสู่พวกเราแล้วทั้งพี่รองเจ้าห้าและยังตัวข้าอีกด้วยตอนนี้ชายาเอกของเจ้าก็หย่าไปแล้วต้องระวังชายารองไว้ให้ดีว่าแล้วก็คิดขึ้นได้ว่าต้องรีบไปเตือนเจ้าเจ็ดด้วยคนแล้วล่ะไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียเมียไปอย่างที่พวกเขาเอาได้ เย็นวันนั้นองค์ชายหกก็นำรถม้ามารอถึงหน้าโรงสุราเพื่อจะรับหลี่เหวยกลับพร้อมกันแต่ก็นึกไม่ถึงว่านางจะพาเสี่ยวหยางกลับด้วยเพื่อจะให้ทำอาหารสูตรบำรุงกระเพาะให้เขาทานเขาทำสีหน้าไม่พอใจขึ้นมาทันทีรีบเดินเข้ามาขวางระหว่างสองคนเมื่อมาถึงจวนหลี่เหวยก็ปีกตัวเข้าครัวกับเซียวหยางที่จริงนางคิดจะเรียนทำอาหารกับเขาเพราะต้องการทำไว้ให้องค์ชายหกทานแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะเห็นว่าเครื่องครัวต่างๆนั้นอันตรธานหายไปหมดเป็นฝีมือของพ่อครัวกับผู้ช่วยที่ช่วยกันเก็บซ่อนเพราะไม่อยากให้เซียวหยางเข้ามาวุ่นวายในถิ่นของพวกเขา ลี่เวยจึงหันไปพูดจาดีๆกับพ่อครัวหลิวว่าเสี่ยวหยางเนี่ยอุตส่าห์ลำบากมาทำอาหารให้ทานอย่าได้สร้างความไม่สบายใจเพิ่มอีกเลยนางพูดยังไม่ทันจบสู่เซินก็พาอี้ผิงและอี้จ้านเข้ามาในครัวแล้วทำท่าข่มขู่ว่าพวกเขาเป็นคนของจวนองค์ชายหกไม่ได้มีหน้าที่ทำดีกับคนนอกจวนเสียหน่อย เซียวหยางเหมือนจะรู้ดีว่าต้องทำอย่างไรเขาจึงรีบบอกว่า เขามาที่นี่ไม่ได้มามือเปล่านะมีของขวัญมาให้ทุกคนด้วยว่าแล้วก็ล้วงเอามีดทำครัวออกมาให้พ่อครัวหลิวพอเขาเห็นว่าเป็นมีดหายากของตระกูลเซียวตระกูลพ่อครัวชื่อดังของชินฉวนจึงรีบคุกเข่าคำนับด้วยความนับถือทันทีเซียวหยางได้นำรองเท้าคู่ใหม่มอบให้แก่ผู้ช่วยพ่อครัวมอบน้ำมันใส่ผมอย่างดีให้อี้ผิงแล้วก็ของหวานที่ทำเองให้กับอี้จานก็ทำให้พวกนั้นแปรพักมาอยู่ข้างเขาในทันทีพอถึงตาของซูเซินเขาก็ยกมือห้ามบอกว่าไม่ต้องลำบากหรอกเขาค้นตัวเซียวหยางหาของเขาเอาเองก็ได้แต่เซียวหยางก็บอกไปว่าเขาไม่ได้เตรียมอะไรมาให้ผู้ดูแลซูไม่ต้องหาหรอกทำเอาพวกพ่อครัวและสาวใช้รวมถึงหลี่เหวยก็หัวเราะเยาะเขาเสียงดังซูเซินจึงทำหน้างอแต่เซียวหยางก็รีบบอกว่าเขารู้ว่าท่านซูห่วงองค์ชายหกยิ่งกว่าตัวเองดังนั้นสิ่งที่เขาเตรียมมาก็คือการแบ่งเบาภาระทำอาหารบำรุงร่างกายขององค์ชายให้ดีขึ้นนั่นเองพอซูเซินได้ยินเช่นนี้ก็ดีใจมากเพราะสิ่งที่มีค่ามากกว่าของขวัญใดๆเสียอีกก็คือองค์ชายหกจากนั้นพอเซียวหยางถามหาเครื่องครัวพ่อครัวหลิวและสมุนจึงรีบเปิดโอ่งเอาของที่ซ่อนเอาไว้ออกมาทันทีพวกเขาทำอาหาร 2-3 อย่างแล้วก็พร้อมใจกันยกเข้าไปให้องค์ชายหก เสียงหัวเราะของพวกเขาดังมาแต่ไกลทำให้องค์ชายหกรู้สึกไม่พอใจมากที่ถูกทิ้งไว้คนเดียวแต่พวกนั้นกลับหัวเราะกันสนุกสนานและตอนนี้ยังรับเซียวหยางศัตรูหัวใจของเขาไปเป็นพวกอีกด้วยเขาเอ่ยปากถามพ่อครัวหลิวและผู้ช่วยว่าแต่ก่อนน่ะเคยพูดไว้ไม่ใช่เหรอว่าไม่ต้องการให้ใครนั้นเข้าไปยุ่งในครัว แต่พวกเขากลับตอบว่าเมื่อก่อนนั้นพวกเขาเนี่ยความคิดแคบไปนิดแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วแล้วก็ยังเอ่ยว่านานๆทีชายารองจะพาสหายกลับมาพวกเราควรทำดีกับเขาด้วยนะสิองค์ชายหกจึงหันมาเล่นงานสาวใช้ทั้งสองบอกให้วางตำแหน่งตัวเองให้เหมาะสมด้วยแต่พวกนางก็บอกว่าเหมาะสมแล้วพวกเราเป็นสหายกันไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแถมยังกอดคอให้องค์ชายหกดูอีกด้วยพอองค์ชายหกสิ้นหวังกับสาวใช้ทั้งสองจึงหันมาทางซูเซินแล้วถามว่าเจ้าคงไม่เป็นไปกับเขาด้วยนะแต่ซูเซินก็บอกว่าเขานับถือพ่อครัวเซียวมากเลยรายการอาหารบำรุงกระเพาะของเขานั้นสุดยอดหาตัวจับยากมากเลยเมื่อองค์ชายหกได้ยินดังนั้นก็ทำตัวราวกับเด็กน้อยบอกว่าไม่ทานเสียงั้นเสี่ยวหยางจึงพยายามบอกว่าอาหารแต่ละจานหลี่เหวยเป็นคนทำแต่หลี่เหวยก็รีบเอามือมาจับแขนเขาเพื่อเป็นการห้ามเขาไว้ก่อนนางบอกให้องค์ชายหกลองชิมดูก่อนแต่เมื่อองค์ชายหกเห็นนางจับแขนของเขาก็ยิ่งรู้สึกหวงเข้าไปใหญ่ทำท่าลุกขึ้นจะเดินออกไปทันที แต่สู่เซินก็รีบขวางเอาไว้ทำให้เขาหันหลังกลับเดินออกไปทางด้านหลังแทน หลี่เหวยที่ไม่เข้าใจเหตุผลเมื่อเห็นดังนั้นก็รู้สึกเสียใจมาก วันต่อมาองค์ชายสามไปหารือกับองค์ชายสี่ที่จวน ถึงการผลักดันให้มีการใช้เงินแบบใหม่ให้ครบทุกดินแดน แต่เขาก็หนักใจมาก เพราะยังมีอีกหลายดินแดนที่ยังไม่ตกลง แต่องค์ชายสี่ก็บอกให้เขาใจเย็นก่อน แล้วก็ยื่นซองจดหมายตอบรับจากดินแดนเหล่านั้นให้เขาดู องค์ชายสามถึงกับอึ้ง ถามเขาว่าทำได้สำเร็จอย่างรวดเร็วเช่นนี้ได้อย่างไร องค์ชายสี่จึงบอกวิธีทั้งหมดให้เขาได้รู้ เขาก็ถามว่าทั้งหมดนี้น้องสี่ทำแค่คนเดียวหรือ องค์ชายสี่จึงนึกขึ้นได้แล้วรีบตอบไปว่าเขาไม่ได้ทำคนเดียวทั้งหมดหรอก นี่เป็นผลงานของคนในฝ่ายของเขาต่างหาก รวมถึงพี่สามได้เดินทางกรุยนำไว้ก่อน เรื่องพวกนี้จึงได้สำเร็จโดยง่าย แต่หากพี่สามไม่พอใจก็สามารถคัดลอกฎีกาที่เขาจะนำถวายไปกราบทูลก็ได้นะ จากนั้นก็แนะนำเรื่องที่เสด็จพ่อ พูดเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีที่นา พวกเราน่าจะเริ่มร่างแผนงานไว้ล่วงหน้า แล้วก็ให้พี่สามเป็นคนนำไปเสนอฝ่าบาท องค์ชายสามจึงได้ทำตามที่เขาแนะนำทุกอย่าง แม้ในใจจะยังรู้สึกไม่วางใจอยู่บ้าง ตอนนั้นชายาขององค์ชายสี่เองก็นำผ้าปักเข้ามาให้องค์ชายสามบอกว่าใกล้ปีใหม่แล้ว ทุกจวนเนี่ยก็ต้องส่งของขวัญกัน แต่ที่จวนองค์ชายสามไม่มีสตรีคอยดูแล นางจึงช่วยเป็นธุระเรื่องนี้ให้ องค์ชายสามก็รับเอาไว้แล้วเอ่ยชมนางที่คิดเผื่อเขาได้ดีมากๆ แต่หลังจากนั้นองค์ชายสามก็มาปรึกษาองค์ชายหกเรื่องนี้ เพราะองค์ชายสี่ถือว่าทำงานได้ไม่เลวเลย และเขายังตีสนิทกับนอกแดนได้อีกด้วยองค์ชายหกจึงคิดว่าแม้เขาจะทำเพื่อผลประโยชน์ของดินแดน แต่ก็ระวังไว้หน่อยก็ดี แต่องค์ชายสามกลับบอกว่ามาคิดดูดีๆแล้ว ต่อให้เขาจะเล่นงานก็คงเล่นงานแต่เจ้าไม่ใช่ข้าสักหน่อย องค์ชายหกเมื่อได้ฟังก็ถึงกับเหล่ตามองอย่างเอาเรื่อง แต่องค์ชายสามก็รีบแก้คำบอกว่าเขาต้องการให้เราสองคนวางตัวให้คนเห็นว่าต่างคนต่างก็ทำงานไม่ได้ติดต่อสัมพันธ์กัน เป็นการส่วนตัวใดๆ เพื่อเจ้าสี่จะได้วางใจ พูดจบก็บอกว่าหิวข้าวถามหาข้าวกลางวันทันที องค์ชายหกที่ยังเคืองในคำพูดของเขาอยู่ต่อไปว่า ในเมื่อท่านบอกว่าเราเป็นพี่น้องกันแค่ผิวเผินเช่นนั้น ก็ต่างคนต่างกินเถอะ กลัวคนนอกเข้าใจผิดจะไม่เกิดผลดีกับท่าน คำพูดของเขาทำเอาซูเซินแอบหัวเราะ แต่แล้วเขาก็บอกว่าแค่ล้อเล่นน่ะ แล้วก็สั่งให้ซูเซินไปตามหลี่เหวยมาเตรียมกับข้าว แต่ซูเซินกลับบอกว่าหลี่เหวยไปหาพ่อครัวเสี่ยวที่โรงสุราเมื่อองค์ชายสามได้ยินก็รีบดึงแขนองค์ชายหกให้ลุกขึ้น แล้วออกไปตามหลี่เหวยถึงโรงสุรา ที่จริงแล้วหลี่เหวยนางแอบมาฝึกทำกับข้าวที่โรงสุรา แต่เพราะอารมณ์ไม่ดีที่องค์ชายหกไม่ยอมทานอาหารของนาง จึงใส่อารมณ์เข้าไปในอาหารทำไม่เกรียมจนหมด แล้วก็บังคับให้เซียวหยางชิม เมื่อเขาชิมแล้วก็ให้กำลังใจนางว่าฝีมือพัฒนาขึ้น แล้วก็ตบไหล่นางเบาๆเพื่อให้นางนั้นตั้งใจทำต่อไปตอนนั้นองค์ชายหกเข้ามาเห็นพอดีก็รู้สึกขัดใจยิ่ง และเมื่อนางนำอาหารมาให้เขาพร้อมกับเชิญเซียวหยางร่วมโต๊ะ เขาก็ยิ่งไม่ชอบใจเข้าไปใหญ่ ก็รีบยกเก้าอี้ตัวเองมานั่งคั่นตรงกลาง พอองค์ชายสามจะคีบอาหารจานไหนเขาก็ไล่ตำหนิ ไล่วิจารณ์อาหารจานนั้นอย่างไม่มีเหตุผลจนหลี่เหวยทนไม่ได้บอกว่าไม่ได้ทำให้เขากินคนเดียวเสียหน่อย หากไม่อยากทานก็ไม่ต้องทาน แล้วก็ยังถามเขาอีกด้วยว่ามาทำไม เขาจึงอ้างว่ามาราชการ แต่นางก็ไล่ให้เขาไปทำงานราชการที่อื่น เขาจึงจำใจต้องลุกขึ้นไป องค์ชายสามที่ยังไม่ได้กินข้าวก็รีบตักข้าวใส่ปากก่อน จะวิ่งตามน้องหกของเขาออกไปเซียวหยางหันมาบอกหลี่เหวยให้กลับไปอธิบายกับองค์ชายหกดีๆ ว่าเขาคือสหายที่องค์ชายเก้าแนะนำมา แล้วอาหารพวกนี้นางก็เป็นคนทำให้เขา เขาจะได้เข้าใจ อย่าเอาช่วงเวลาดีๆแบบนี้มาเสียเวลากับการโมโหกันเลย ทางด้านขององค์ชายห้าก็ยังคงเดินตามสร้างกวนไม่ยอมห่าง พอถึงเวลาที่ฝนตกสร้างกวนก็เอาผ้าคลุมขึ้นมาบังฝน เขาเองก็รีบหยิบล่มขึ้นมาหวังจะกางให้นาง แต่ไม่ว่าจะเอาร่มคันไหนออกมาก็ล้วนเป็นล่มที่พังทุกอัน จนนางทนไม่ได้ เรียกให้เขาเข้ามายืนหลบฝนใต้เสื้อคลุมของนาง พอฝนหยุดตกนางก็ก่อกองไฟแล้วก็เอาเสื้อคลุมอังไฟเพื่อให้มันแห้งองค์ชายห้าก็รีบมาแย่งทำแทนนาง แต่ในระหว่างที่ทำก็พูดจาเอาใจนางมากมาย จนลืมดูว่าชายเสื้อคลุมนั้นถูกไฟไหม้ไปแล้ว กว่าจะรู้ตัวไฟก็ไหม้จนเหลือแค่เศษผ้าชิ้นเล็กๆไปแล้ว เขายังแก้ตัวข้างๆขู่ๆอีกว่า ตอนนี้กลายเป็นผ้าคลุมไหล่ไปแล้ว แต่ก็ยังพอจะช่วยกันลมได้บ้าง ทำเอาสร้างกวนเองถึงกับมองบนด้วยความไม่พอใจดึงเศษผ้านั้นทิ้งก่อนจะหันหลังไป องค์ชายห้ารู้สึกผิดที่เขาทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องเลย และยังเป็นภาระให้นางอีก เขาบอกว่าพอถึงตำบลหน้า เขาจะแยกทางไปเอง ค่ำวันนั้นขณะที่หลี่เหวยกำลังทบทวนตำราอาหารที่เซียวหยางสอนอยู่ในครัว สู่เซินก็วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามา บอกว่าองค์ชายแย่แล้ว นางจึงรีบวิ่งตามเขาออกไปทันที จบแล้วนะคะสำหรับป่วนรักวิวาห์ว้าวุ่นค่ะในตอนที่ 33 นะคะ องค์ชาย 3 ก็ตลกดี องค์ชาย 5 ก็ยังคงแบบทำอะไรไม่ค่อยได้เรื่องนะคะ เป็นภาระให้กับซ่างกวนตลอดเลยค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็อยากจะรู้จังเลยว่าองค์ชาย 4 เนี่ยเขาจะทำอะไรกันแน่นะคะ คงไม่ดีอะเพราะว่าองค์ชาย 4 ต้องเป็นตัวแทนขององค์ชายรองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวตามหวานไปในป่วนรักวิวาห์ว้าวุ่นตอนที่ 34 นะคะ หวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้รู้ว่าหวานอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้วค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ